You're listening to Line Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับวลิตวันวิทู Developer Relation จากบริษัท ไลน์ ประเทศไทยครับ
และผมตีจิรวัฒน์การันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท ไลน์ ประเทศไทยครับ ต้องบอกว่า Podcast ของเราทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมาสรุปข้อมูลนะครับที่น่าสนใจจาก Stack Overflow Developer Survey กัน ให้เพื่อนๆนักพัฒนาได้ฟังได้รู้ข้อมูลนะครับ
อืม
อัปเดตในแต่ละปีกันนะครับ
ครับ
ซึ่งปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็มาแล้วนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่ามาอาทิตย์นี้ที่เราอัดเลยนะ
อืม
แบบว่าหยิบมาแบบสดๆร้อนๆเราเห็นปุ๊บหยิบมาอัดเลยทันทีนะฮะ
ครับ
แบบนั้นเลยนะฮะ
ครับ
โดย survey ตัวนี้ถือได้ว่าเป็น The Voice of Developer เลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่าเขาสำรวจในหลายๆแง่มุมนะฮะ
อืม
ของนักพัฒนาในโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านของ Programming Language Framework Database นะครับ ที่นักพัฒนาเขาใช้กันอยู่นะฮะ
อืม
Cloud นะฮะ เจ้าไหนมาแรงใครใช้เยอะอย่างนี้นะฮะ
ครับ
อันไหนใช้เยอะกว่ากันอย่างเงี้ย เรทเงินเดือนนะฮะ ของตำแหน่งต่างๆที่
อืม
Developer เป็นอยู่นะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าปีนี้มีผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ เข้ามาด้วย เพราะว่า
อื
มาแรงจริงๆอะไรก็
ม
เอ ไอ เอ ไอ นะฮะ
จริงพี่ปีนี้
อี พี นี้เราก็เลยหยิบนะฮะ หัวข้อที่น่าสนใจมาทั้งหมด เก้า เรื่องด้วยกันนะฮะ มาสรุปกันให้ทุกคนฟังนะครับ
จัดไปครับพี่ ปีนี้ก็เหมือนเดิมครับ เขาเก็บแบบสำรวจเนี่ยมาจากคนในวงการ tech เนาะ Dev พี เอ็ม โอ้ DevOps เลยคือเก็บมาแบบหลากหลายมากพี่ตีมากกว่า เก้าหมื่น คน เยอะนะโอ้เกือบแสนนะเนี่ยเกือบแสนนะครับ
โว้เยอะมาก
หลากหลายช่องทางมากก็คือ เขาพยายามจะครอบคลุมให้ได้มากที่สุดแหละเออในวงการ developers นะครับ อันแรกครับผมเกี่ยวกับเรื่อง learning to code อ่าหรือว่าช่องทางในการเรียนรู้ของนักพัฒนานะครับ ก็เขาบอกว่าเอ่อกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเรียนออนไลน์พี่ตีอืม
อืม อ่า
ช่องทางการเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่เขาบอกว่าอายุอายุต่ำกว่า สิบแปด เนี่ยจะแบบชอบเรียนออนไลน์มากๆเอ่อวิดีโอ tutorial บล็อกต่างๆเนี่ยซึ่งพฤติกรรมอันเนี้ยของการเรียนรู้อันเนี้ยของ
อืม
Dev เนี่ยแต่ก่อนปีที่แล้วมันออนไลน์มันแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้มันคือโตขึ้นมาอีกเป็น
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห
อ่าก็คือโตขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ายุคใหม่นี่เด็กๆเขาเรียนออนไลน์กันเองเนาะต่อไปก็โอ้โรงเรียนมหาลัยนี่ก็อาจจะอยู่ยากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าแบบ
เออ
เออโลกมันหมุนไปทางนี้จริงๆอ่ะอืม
ครับ จริงๆเห็น เห็นด้วยมากๆ ว่าก็เชื่อในตัวเลขนี้มากๆเลย เพราะว่า
ครับ
เอ่อ การเรียนรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมเนี่ย มัน มันเรียนรู้นอก นอกห้องเรียนจริงนะ
อืมอืมจริงพี่
นะฮะ คนเราแบบว่าจะมีเทคนิค มีทักษะที่เพิ่มมากขึ้นแบบมีนัยสำคัญเนี่ย ผมว่ามันมาจากการใช้เวลาในการเรียนรู้นอกห้องเรียนเลย
ครับ อืม ถ้าเราไปรอเข้าห้องเรียนมันก็ไม่ทันแล้วเนาะกว่าจะมีคลาสมีกว่าจะเข้าไปเรียนเลยมันเออมันไม่ไม่ทันแล้วแหละอืม
เนาะ ใช่ ใช่ อันนี้เห็นด้วยมากๆนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
มาที่เรื่องถัดไปดีกว่าครับ นอกจาก Learning to Code อันดับแรกไปแล้ว อันที่สองที่เราหยิบมาฝากก็คือเรื่องของ most popular นะครับ Technology
อืม
Technology ยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ Survey ปีนี้นะฮะ
ครับ
เหมือนปีที่แล้วนะฮะเขาแบ่งผู้ตอบในหัวข้อนี้ออกเป็น สอง กลุ่ม
อืม
นะครับ คือกลุ่ม Professional Dev นะฮะ เป็นนักพัฒนามืออาชีพนะฮะ แล้วก็ Learning to Code ก็คือกลุ่มที่กำลังศึกษานะครับในการพัฒนาอยู่นะฮะ
อืม
ผลลัพธ์บางส่วนเนี่ยจะแสดงเป็นกลุ่มแยกกันนะครับใน survey ตัวนี้นะฮะให้มุมมองที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะเพื่อให้มุมมองในในที่เราจะเข้าไปเข้าใจเนี่ยมันชัดเจนยิ่งขึ้นในแต่ละกลุ่มนะฮะ
อืมอืม
เทคโนโลยีสามอันดับแรกนะฮะของนักพัฒนามืออาชีพนะฮะเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะฮะอ่าแทนครับจำได้ไหมปีที่แล้วอะไรเต็งหนึ่งครับ
<laughs> ปีแล้ว JavaScript พี่จำได้
อ่าก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ
ต่อเนื่องยาวนานอืม
ปีนี้ ต่อเนื่องเลยครับ
ครับ
อันดับแรกก็ JavaScript นะฮะ เอชที
ครับ
เอ็ม แอล ซี เอส เอส มาเป็นที่สองนะครับแล้วก็
ครับ
เอส คิว แอล นะครับมาเป็นที่สามสำหรับมืออาชีพนะฮะยอดนิยมเลยนะฮะ
อืม ครับ
สังเกตเลยว่ามันเหมือนเหมือนเดิมเพราะว่าผมว่าการเขียนเว็บมันเป็นอะไรที่เป็น
<laughs>
basic ที่ dev มีติดตัวแล้วก็
อืมจริง
มันเริ่มต้นง่ายนะฮะไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรยุ่งยากเนี่ยทำงานกับ
ครับ
Client Browser ของเราก็
ครับ
รันแล้วก็เห็นผลแล้วใช่ไหม
จริงในในโลกนี้ถึงแม้เราจะมี
นะฮะ
เอ ไอ มีอะไรก็ยังต้องสร้างเว็บอยู่อะพี่ใช่ไหม
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง
ครับ
มันมันขาดไม่ได้นะอันนี้นะ
อืมจริงจริง
มาในกลุ่มที่กำลังเอ่อที่คนที่กำลังเรียนรู้บ้างนะฮะเทคโนโลยียอดนิยมของพวกเขานะฮะมาตีคู่สูสีกันเลยเท่าๆกันนั่นก็คือ
อืม
เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส และ JavaScript ครับอ่ะทำเว็บเหมือนกันแม่แทน
อื มเหมือนกันเลยเหมือนกันอืมอืม
นะฮะ ยังคงอยู่ที่การทำเว็บคนเรียนรู้เห็นไหมเข้ามาสู่วงการใหม่ๆก็เว็บเหมือนกันนะฮะ
ก็ต้องอันเนี้ยแหละ <chuckles> ครับ
เออก็ต้องเว็บเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ส่วนประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจในเทคโนโลยีที่เป็นที่ยอดนิยมของปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็คือเขาบอกว่าที่เราที่เราเก็บมาฝากด้วยนะพิเศษตรงนี้คือ
อืม
สิบเอ็ดปีติดต่อกันเลยนะไม่ใช่แค่ว่าเราถามแทนว่าปีที่แล้วใครเต็งหนึ่ง
ครับ
JavaScript นะแต่ JavaScript เนี่ยเขาได้แชมป์ติดต่อกัน
อืม
สิบเอ็ด ปีแล้วคุณโอ้โห
โอ้โหคนไม่ลงนะเนี่ยโอ้โหเป็น
โอ้โคตรไม่ลงตัวนี้นะฮะ
เป็นก๊อด
แถมยาวๆเลยนะฮะ
เออครับ
ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นถัดมาครับเขาบอกว่าคนที่กำลังเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Technology เนี่ยเขาใช้ Python นะครับมากกว่า เอส คิว แอล ด้วยนะฮะคนที่กำลังเรียนรู้นะนะฮะ
อื ม ครับ
แต่สำหรับมืออาชีพเนี่ยจะจะกลับกันนะฮะตรงที่จะใช้ เอส คิว แอล มากกว่า Python นะฮะเอ
อ๋อ
อ
ประเด็นนี้ผม
แทนเสริมประเด็นนี้หน่อยว่าว่าทำไม
ครับ
มืออาชีพเขาใช้ เอส คิว แอล มากจากมากกว่า Python นะ
ผมผมเดานะพี่คือในงานมัน เออถ้าเป็นนักพัฒนามืออาชีพแบบทำงานแล้วอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องมี database ไงมันต้องแบบ
อื
เออไปต่อเขียนต่อข้อมูลเอาข้อมูลลง
ม
database อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนที่ยังเรียนรู้อาจจะยังไม่ได้ทำงานไงอาจจะเป็นแบบเน้นศึกษาเขาก็อาจจะเน้นไปทางเดี๋ยวนี้พวกการทำ Data มันต้องใช้ Python ใช่ไหมพี่ก็อาจจะมุ่งไปทางนั้นมากกว่าเอออันเนี้ยผมผมเดานะมันก็เลยออกมาเป็นท่านี้อืม
อืม เออเป็นไปได้ ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองไทยเนี่ย ผมว่าใช่เลย stat เนี่ย <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม
เนาะเนาะ Python นี่โหครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เด็ก เด็ก เด็กบ้านเราเนี่ยมหนึ่งใช่ไหมเรียน
อ่าเรียน Python ใช่ไหม
Python แล้ว
ครับครับจริงจริง
<laughs> ก็เลยทำให้แบบว่ากลุ่มคนที่กำลังเรียนรู้ Python ก็เลยมากกว่า <laughs> เออ
อืมจริงจริง
อาจจะใช่ก็ได้นะ นะฮะ
ครับ
อ่ะ ประเด็นอันที่น่าสนใจในเรื่อง Technology ยอดนิยมอันสุดท้ายที่ผมหยิบมาฝากก็คือเรื่องของภาษา Lua นะฮะ
ครับ
เป็น Embedded Scripting เอ่อ language ที่ได้รับการขยับนะฮะ อันดับมากที่สุดในตารางนะครับ
โอ
ขึ้น้มากว่า เจ็ด อันดับนะฮะ มากกว่า เจ็ด อันดับนะฮะในปี
เชด
สองพันยี่สิบสอง เลยขยับขึ้นมานะฮะ
มาแรงว่ะ
โอ้ยมาแรงมาก Lua
มาแรงมาแรงภาษารัวพี่ตีเคยไหมเคยรัวยัง
นะฮะ เอ่อ อันดับแรกเลยผมไม่เคยฮะ แต่ว่าผมอันดับแรกคือเอา Lua ไป search ใน YouTube ก่อนว่ามันอ่านว่าอะไรฮะ
<laughs>
<laughs>
เออไม่ไม่เคยได้ยินเลยอันนี้อือหือ
ใช่ใช่แต่ว่ามาแรงมากเขาบอกนะฮะ
ต้องไปดูละต้องไปดูละครับผมโอเคถัดไปนะครับข้อต่อไปข้อที่สามนะครับเราไปดู cloud กันบ้างพี่ตีอ่าผลสำรวจเรื่อง
อ่ะ
cloud นะครับเริ่มที่ผลสำรวจของคนที่เป็นมืออาชีพก่อนอ่ามืออาชีพก็แน่นอนครับ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับยังมาเป็นแพลตฟอร์ม cloud ที่คนนักพัฒนามืออาชีพ Professional Dev เนี่ยใช้มากที่สุด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับตามมาห่างๆครับก็คือ Microsoft Azure นะครับผม Azure เนี่ย
อื ม
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็โอ้โหเกือบเกือบทิ้งห่างพอสมควรนะพี่ เอ ดับเบิลยู เอสเนี่ย
เท่าตัวนะเท่าตัว
เออเกือบเท่าตัวนะยี่สิบเจ็ดกับห้าสิบสามเนี่ยเออก็
อืม
ห่างพอสมควรแล้วก็ติดติดกันนะครับจากอันดับสามกับสองนี่ Google Cloud นะครับ Google Cloud นี่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่างกับ
อ่า
Azure นิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับตามมาตามมาใกล้แล้วแหละนะครับแล้วก็อันดับสี่พี่เต๋ใครเข้ามาครับอันดับสี่ครับ
ครับ อ่ะ โอ้ ถ้าถามผมนี่ผมตอบอยู่อันเดียวอะ
อะไรพี่
<laughs> Firebase สิคุณ
เอ้ยถูกต้องถูกต้องอ่า Firebase เป็นเป็น
เออ
cloud เหมือนกันเป็นแพลตฟอร์ม cloud ที่นักพัฒนา Professional Dev เนี่ยเลือกใช้อันดับที่สี่เอ
โอ้มาเป็นอันดับสี่แล้วนะ
อ ของดีของดี ครับผม
เออ
อ่าถัดไปไปดูฝั่ง Learning to Code คนที่กำลังเรียนรู้พี่ตีก็อันดับหนึ่ง
ครับ
เอ ดับเบิลยู เอส เหมือนกันแต่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองไม่ขาด
อ๋ออันนี้คือกลุ่มคนกำลังเรียนรู้นะ
มันไม่ได้แบบ ใช่ใช่คือ Professional นี่ห้าสิบกว่าเลยนะแต่ส่วนที่เป็นกำลังเรียนรู้นี่สิบเก้าเอง
โอ้โห ครับ
เออเห็นได้ว่ามันก็จะลงมาพอสมควรแล้วก็ที่สองก็ Google Cloud แล้วก็แทบจะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยต่างกันจุดทศนิยมอ่ะ
โอ้โห นิดเดียวเอง
เออนะครับและที่สามก็ Firebase พี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เออนะครับก็คือเรียกว่าถ้าเป็น Learning to Code เขาก็ไม่ได้เลือกใช้ เอ ดับเบิลยู เอส ขาดขนาดนั้นเออ
ครับ ครับ
เออประมาณนั้นนะครับแต่ว่า
อ่า
เออก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะ ฝั่ง Google ก็เริ่มต้นอะไรเงี้ยมันก็ใช้งานง่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะเออก็พอๆกัน
อืมอืม
ครับอ่าประเด็นที่น่าสนใจพี่ติคือ Heroku ครับเรื่อง Cloud เนี่ย
ครับ
ปีที่แล้วนี่สำหรับคนที่เรียนรู้อันดับหนึ่งนะพี่ติ
อ๋อ Heroku มาก่อนเลย
ใช่เพราะว่าเข้าใจมันเริ่มแต่ก่อนมันเริ่มฟรีไงอ่าแล้วก็ใช้งานง่ายเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าปีนี้ก็ร่วงไปอันดับห้าเลยพี่
อ๋อ อ่า โอ้โหลงมาเยอะเลยทีเดียว
ลงมาเยอะลงมาเยอะคือหลุดหลุด top three เลยไปอันดับห้าเลยนะครับ
ครับ
อืมก็อาจจะเหตุผลที่ว่าเขาเก็บเงินแล้วใช่ไหมพี่ติ
อืมอืมอืม
อืม
ใช่มันมันไม่ฟรีเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างงี้นะผมว่ามีส่วนมีส่วน
นะครับ ใช่พอ พอพอแบบไม่ฟรีปุ๊บไม่มี tier ฟรีเลยเนาะก็คือเริ่มมาปุ๊บก็เสียเงินเลยเลยมันก็กลายเป็นว่าเออจะเริ่มเรียนรู้มันก็เออไม่ค่อยอยากใช้อะไรเงี้ยอืม
อืม อืมจริง
ครับแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือถ้าเรากลับไปที่ฝั่งมืออาชีพเนาะ
ครับ
เอ่อ Azure เนี่ยอันดับสองใช่ไหมครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นคนที่เป็นกำลังเรียนรู้นี่ Azure นี่อันดับแปดเลยนะ
อืมไปไกลเลยฮะ
เออ เออแสดงว่าเออเขาเรียกว่าอะไร Microsoft ทำตลาดได้ดีในสำหรับ professional สำหรับองค์กรแล้วกันเออสำหรับองค์กรเนี่ยผมเดาว่าคนน่าจะใช้เยอะอ่าแต่ว่าถ้าเกิด
Professional อืม อืมอืม
เรียนรู้ใหม่นี่ทางฝั่ง Community ฝั่ง Dev นี้อาจจะต้อง Microsoft จะต้องเขาเรียกว่าอะไรพยายามมากขึ้นนิดนึงเพราะว่ายังยังห่างเยอะเออยังห่างเยอะ
ใช่ อ่าจริง
ครับวันนี้ก็อืม
อีกอีกอันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือจาก stat เนี่ยก็คือถ้าถ้าดู Google Cloud กับ Firebase เนี่ยก็คือจริงๆแล้วถ้าใครไม่รู้นะ
ครับ
Firebase จริงๆคือเบื้องหลังมันก็เป็น Google Cloud นั่นแหละ
อ่า
นะครับ คือถ้าสองตัวนี้มัดกันเนี่ย
อืมอืม
เปอร์เซ็นต์สูงนะ
เออใช่ใช่ถูกถูก
สองตัวนี้มัดรวมกันน่ะ
ครับ
เปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะเพราะมันมาจากเจ้าของเดียวกับโทนับอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> นะฮะเออน่าสนใจ
<laughs> เออจริงจริงถ้ามัดรวมก็แซงหลายเจ้าเลยแหละอืม
แซงหลายเจ้าเลยถ้ามัดรวมกันสองคนนี้
อืมมามาแรงจริงฝั่ง
นะฮะ
Google นี่
จริงครับ
ครับผม
อ่ะ เราไปที่ประเด็นถัดไปกันแล้วกันนะครับแทน
ครับ
นะฮะกับหัวข้อที่ชื่อว่า most common web technology อ่านะฮะคือปีนี้นะฮะปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม นี้ survey ปีนี้ก็บอกว่า Node.js แล้วก็ React.js นะครับเป็นสอง Technology Web ที่ผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดนะฮะใช้กันมากที่สุดแล้ว
อื
นะฮะ Node แล้วก็ React นะฮะ
ม ครับ
นักพัฒนามืออาชีพใช้ทั้งสองอย่างใกล้ๆกันเท่าเทียมกันนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ออกมานะฮะ
อืม ครับ
ส่วนคนที่กำลังเรียนรู้เนี่ยจะใช้ Node มากกว่า React หน่อยหนึ่งนะฮะนิดนึง
อ๋อนิดเดียวอืมอืมครับ
นะฮะ นิดนึงนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เป็น Node.js มันเป็น JavaScript แบบที่คล้ายๆกับ Pure JavaScript เลยนะแบบวานิลาแบบนั้นเลยผมว่ามันมันน่าจะไปต่อกันได้สอดคล้องกับไอ้เนื้อหาด้านบนที่บอกว่า
อืมอืมอืม เริ่มง่าย
JavaScript มาแรงก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ syntax มันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับอืม
reuse กันได้นะฮะ
อืม
นอกจากนี้ฮะ jQuery และ Express นะฮะจะเป็นสองเว็บ Technology ยอดนิยมถัดมาสำหรับผู้ที่ตอบแบบสอบถามทั้งหมดนะฮะ
อ่า
jQuery กับ Express เนี่ยตามมาแล้วนะฮะและ jQuery จะถูกใช้ในนักพัฒนา
อันดับสามอันดับสี่อืม
มืออาชีพ
อืม
มากกว่า Express นะฮะ
อ๋อ
เออ Express นี่คือผู้ที่กำลังเรียนรู้นะฮะจะนิยม
ครับ
Express นะฮะแต่ว่าถ้ามืออาชีพวันนี้ก็ยังถ้าสองตัวนี้นะ
อืม ๆ
compare สองตัวนี้ก็คือ jQuery ยัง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 มากกว่า Express นะฮะสำหรับมืออาชีพ
คนใช้เยอะกว่าอืม ครับ ครับ
Next.js ครับนะฮะมาถึง
อืม
Next.js บ้างนะครับย้ายจากอันดับที่สิบเอ็ดในปีสองพันยี่สิบสองนะฮะ
อืม
มาเป็นอันดับที่ที่
เท่าไรพี่
หกครับโอ้โห
โอ้โฮ มาแรงโอ้โฮ
นะฮะ
ขึ้นเยอะเนี่ย ขึ้นมา
ครับผม
ห้า อันดับเลย
โดยเฉพาะกลุ่มที่กำลังเรียนรู้เนี่ยนิยมมากๆนะครับช่วยดันให้ตำแหน่งของ
อืม อืม
Next.js เนี่ยในตารางเนี่ยดีขึ้นมาแบบโอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
มาแรงจริงตัวนี้ Next.js
ครับผมใครใช้อะไรอยู่บ้างฮะคนฟังฮะ
<laughs> เออ คอมเมนต์มาได้ครับ ใน ใน YouTube คอมเมนต์มาได้
อ่า
ได้ครับ โอเค ถัดไปนะครับ ข้อที่ห้าครับ คือเครื่องมือในการทำงาน อ่า นะครับ
อ่า
ก็เครื่องมือในการทำงานเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของแบบเนี่ย Microsoft Teams Jira อะไรพวกเนี้ย เออ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สรุปก็คือ เอ่อ แบ่งเป็นสองอันก่อน อันแรกก็คือแบบ เอ่อ synchronous tool อ่า เครื่องมือที่แบบเหมือนผมกับพี่ตีต้องซิงก์กันอะ มาซิงก์กัน
ครับ
เอ่อ ทำงานไปพร้อมๆกัน เช่นแบบการ call หรืออะไรเงี้ย เออ
อืม
ที่นิยม ที่นิยมมากที่สุดนะครับ สามอันดับแรกก็คืออันดับหนึ่ง Microsoft Teams ครับ
อืม
อ่า อันดับที่สอง Slack อ่า
อ่ะ
อันดับที่สามครับ เดาไม่ยาก Zoom อืม
อ่า
อ่า ก็ เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจพี่ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย Zoom ได้อันดับหนึ่ง <laughs> ปีนี้หล่นมาเป็นอันดับสามนะครับ
โอ้ เออเพราะอะไรเนาะ
โดยมีคนทำงานน้อยลงเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ
อืม
ก็ อืม อันนี้ อันนี้เดาไม่ออก แต่ถ้าให้เราเดาตอนนี้นึกเร็วๆนะ ก็คิดว่าในองค์กรนะครับ ก็อาจจะพ่วงการใช้ Microsoft Teams มันอาจจะแบบพ่วงเขาเรียกว่า Microsoft Suite สามหกห้า ต่างๆ อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อพ่วงมาแล้ว
รวบมาอะไรเงี้ยเออ เขาก็เลยอาจจะ
อืมอืม
เติบโตได้ใช้กันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ส่วน Zoom มันอาจจะ stand alone นิดนึง ซึ่งมันอาจจะมีแบบบางที่เขาอาจจะเปลี่ยนจาก Zoom มาใช้ Microsoft ไหมหรืออะไรเงี้ย อันนี้เดา เดาล้วนๆนะครับ
หรือว่าเป็นไปได้ไหมแทนว่าประชุมออนไลน์ลดลงไปด้วย
อืม อ่า เป็นไปได้ด้วย เป็นไปได้ด้วย อาจจะ in person คือเข้าใจว่าตอนที่ช่วงที่เราแบบต้องทำงานที่บ้านทั้งหมด รีโมททั้งหมดเนี่ย มันก็คง Zoom มันก็คงใช้เยอะขึ้น แต่พอเราเราเข้าออฟฟิศมันก็น้อยลง
จริงจริง
แล้วบางทีเขาอาจจะเฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซูมกันแล้วก็อ่ะไม่ต้องใช้ละกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ
ครับ
อืม เป็นไปได้
เออ
ครับผมก็ เอ่อ เนี่ย ซูมก็ร่วงมาแล้ว ไม่รู้ว่าปีหน้านี่จะร่วงต่อหรือเปล่า <laughs> นะครับ อ่าถัดไป asynchronous tool อ่าเป็น tool ที่ไม่ต้องทำงานพร้อมๆกันนะครับ ก็คืออันดับ หนึ่ง สองเนี่ยก็จะเป็น Jira กับ Confluence อ่านะครับ
อืม
ก็คล้ายๆกับปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็เออแต่ปีนี้มีรายการใหม่เข้ามาเพิ่มพี่ คือในแบบสำรวจเขาเติม choice ให้เลือกเพิ่ม พอพอ
คือ
พอรายการใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันเข้ามาเป็นอันดับสามเลยนะ คือแบบอยู่ๆเพิ่งมาแล้วก็มาแรงเลยก็คือการใช้ไฟล์ Markdown พี่ตี
โอ้
เออ อันนี้ก็น่าสนใจว่าแบบเออเขานักพัฒนาที่แบบตอบคำถามในโลกนี้ก็ใช้
โอ้โฮมาแรง
Markdown เขียนเพื่อสื่อสารกันนะ เอออาจจะแบบเอาไป
เออ ๆ ๆ
เอ่อ deploy หรือเอาไปใช้เอาไปอะไรเงี้ยเออใช้ Markdown กันอันดับสามครับ
เขียนง่ายจัดระเบียบสวยอย่างงี้นะใช่ไหมครับ
เออสุดยอดสุดยอดนะครับ แล้วก็ส่วนพวก Auto Tools ครับพี่ตีพวก tool ต่างๆ นักพัฒนาก็ Docker กับ เอ็น พี เอ็ม ก็นิยมเหมือนเดิมเออ
อา
ห้าสิบเอ็ด กับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Docker นี่โอ้โหยอดฮิตเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ประมาณนี้เครื่องมือครับ
อา ได้ครับ มาที่หัวข้อถัดไปดีกว่าที่เราเก็บมาฝากนะครับ นั่นก็คือภาษานะครับ ที่ชื่นชมนะฮะ นักพัฒนาชื่นชมแล้วก็ใช้งานนะฮะ มากที่สุดนะฮะ Admire แล้วก็ Desire นะฮะ
อืม
ปีนี้มีการปรับนะฮะ เรื่องนิดหน่อยนะฮะ ตรงที่ปกติ Stack Overflow เนี่ยจะใช้คำว่า most love นะฮะ
อืม
แล้วก็ dread แล้วก็ and wanted นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แต่ปีนี้เปลี่ยนคำนะ เขาใช้ศัพท์คำว่า admire แล้วก็
<laughs>
desire แทนนะฮะ ก็คือการชื่นชมนะฮะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
desire ก็คือความต้องการถูกไหมฮะ
อยากจะใช้ครับ
ตรงนั้นแทนนะฮะ โดยสรุปนะฮะ Rust นะฮะ เป็นภาษาที่ได้รับการชื่นชมนะฮะ admire มากที่สุดนะฮะ เหมือนปีที่แล้วเลยคือประมาณสัก
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของนักพัฒนานะฮะ
ครับ
อยากจะใช้มันต่อไปอีกนะฮะ ในบ้านเราเนี่ยผมแอบเห็นคนเขียน Rust เพิ่มมากขึ้นแล้วนะแทนจริงๆ
มามาไหมเริ่มเริ่มมาใช่ไหมพี่
เออผมผมเห็นแล้วใช่ครับ
โอ
ในสัง้คมนักพัฒนาใน Community เนี่ยผมเห็นคนเขียน Rust เพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ครับครับ
ส่วนภาษาที่ได้รับการชื่นชมนะฮะ น้อยหน่อยนะฮะ ไม่ได้น้อยอะ น้อยที่สุด เรียกว่าน้อยที่สุดนะฮะ
<laughs>
ก็คือ MATLAB นะฮะ
โอ้ ครับ
คือนักพัฒนาบอกว่าน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะฮะทั้งทั้งหมดที่มาทำแบบสอบถามเนี่ย
อืม
น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่จะใช้ภาษานี้นะฮะ ต่อไปในภายภาคหน้านะฮะ ก็ใช้น้อย
<laughs>
นะฮะ MATLAB
ครับ
นะฮะ
ปีนี้ผมว่าเขาเปลี่ยนเพราะว่าอาจจะไม่อยากให้มันดู hardcore มาก แต่ก่อนมันเป็น dread ไง dread ก็เหมือนแบบกลัวเกลียดหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เอออันนี้ก็จะเป็นแค่ชื่นชมมากชื่นชมน้อย
เออ อะไรแบบนี้
เออ ครับ
ซอฟต์ๆไง
อ่า soft หน่อย soft หน่อย <laughs> โอเคครับ ถัดไปข้อที่เจ็ดนะครับ ถือว่าเป็นหัวข้อใหญ่เลยพี่ติ เอ ไอ อืม
อ่า
มีคือ section นี้ทั้งหมดนะเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดเลย เพราะว่าแต่ก่อนเราไม่เคยจะมาต้องเอา
ครับ
เอ ไอ มาช่วยเขียนโค้ดเยอะเท่าปีนี้เนาะเออแต่
เออ น่าสนใจ
แต่ก่อนมันก็เริ่มมาแล้ว Copilot แต่ว่ามันไม่มันไม่ได้แบบชัดเจนเท่าปีนี้ ปีนี้ก็เลยเติมเข้ามาในผลสำรวจของ Stack Overflow จริงจังเลยนะครับอ่ะ
ครับ
มีหลายประเด็นครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ประเด็นแรกก็ เขาไปสำรวจความรู้สึกก่อนพี่ตีว่านักพัฒนากับความรู้สึกของเขากับ เอ ไอ เป็นยังไงเออแบบว่าเฮ้ย
อืม
ชอบไหมอยากจะใช้ไหม consider ว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยเออแบบเป็น sentiment เอ่อ เอ ไอ tool sentiment นะครับก็ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอบว่าเฮ้ยชื่นชอบอ่ะอยากจะเอา เอ ไอ มาช่วยเขียนโค้ด
อ่า
อ่าชื่นชอบเลย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ถัดไปข้อที่สองเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตอบผู้ตอบแบบสอบถามไม่ตีก็คือกำลังใช้งาน เอ ไอ เนี่ยเพื่อเขียนโค้ดเลย
อ่า
เออหรือว่ากำลังวางแผนที่จะใช้ เอ ไอ เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมกันนะครับก็คือใช้เอามาเขียนโค้ดเลยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มที่ learning to code เนี่ยพวกมือใหม่ที่กำลังเรียนรู้เนี่ยโอ้โหแบบอยากจะเขาเรียกว่าอะไรคือเอาเอามาเอา เอ ไอ มาใช้แล้วแหละจริงจังเนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออเทียบกับ
โอ้เยอะมาก
นักพัฒนามืออาชีพยังแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เออก็คือแบบเรียกได้ว่ากลุ่มที่เรียนรู้นี่คือขอตัวช่วยแหละเอา เอ ไอ มาช่วยก่อน
เออ จริง
นะครับก็เออถ้าเป็นเราเราก็คงต้องใช้เนาะถ้าเกิดเราแบบสมมุติเราเริ่มต้นใหม่ถึงถึงแม้ว่าเราไม่ได้เริ่มต้นใหม่เราก็ต้องใช้อยู่ดี
จริงจริง
เนาะเออนะครับอันที่สามนะครับ เอ ไอ Search Tool อันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องของถาม เอ ไอ เนาะแบบไปหาค้นหาอะไรเงี้ยก็เดาไม่ยากนะพี่ตียอดฮิต
อืม
เอ ไอ Search Tool ก็คือ ChatGPT นั่นเอง
อุ้ยเท่าไหร่ฮะ
อ่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
เยอะมาก
กระฉูดกระฉูดนะครับทิ้งอันดับสองกระจุยครับอันดับสองนี่คือ Bing เอ ไอ นะครับ Bing เอ ไอนะครับก็คือประมาณมาแค่
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ChatGPT นี่ แปดสิบ
อืม
นะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Google Bard นะครับที่เปิดตัวตามมาทีหลังเนาะก็มาที่อันดับสี่นะครับผม เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ
โอ้ยังน้อยอยู่
อ่าจะเพิ่งเปิดตัวพี่กำลังคนเล่นน้อยอยู่ก็เดี๋ยวต้องรอดูเนาะปีหน้าอะไรอย่างงี้
ครับ อืม
ครับผมประมาณนี้อ่าถัดไปนะครับเป็น เอ ไอ Developer Tools นะครับเครื่องมือที่แบบมาช่วยนักพัฒนาเขียนโค้ดแล้วแบบฝังเข้ามาเขียนโค้ดเนี่ยอ่าก็จะคืออันดับหนึ่งก็เดาไม่ยากเนาะ GitHub Copilot นะครับตัวเลือกแรก
โอ้แน่นอนตัวนี้
อ่าแน่นอนนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของผู้ตอบแบบสอบถามที่บอกว่าใช้ GitHub Copilot มาช่วยนะครับเอ่อถัดไปเขาแบบเขาไปสำรวจว่าเฮ้ยความเขาเรียกว่าอะไรความเชื่อมั่นของความถูกต้องของผลลัพธ์ของ เอ ไอ ที่มันออกมาเนี่ยนักพัฒนาเชื่อมั่นขนาดไหน
ครับ
accuracy of เอ ไอ เนี่ยเออ
อืม
นะครับก็แค่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ว่าเฮ้ยเชื่อใจนะเออผลลัพธ์เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยเนี่ยอีกสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
บอกกลางๆไม่แน่ใจพี่ตีไม่ไม่แน่ใจเลยว่าจะใช้ได้ไหมเลยอีก
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์ บอกไม่เชื่อ
โอ้มีไม่เชื่อด้วย
มีไม่เชื่อด้วยแบบว่าเฮ้ยโอ้โหไม่เชื่อเลยอะไรเงี้ยมีเหมือนกันครับอ่าถัดไปนะครับสุดท้ายนะครับนักพัฒนาที่เอา เอ ไอ ไปใช้เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้างเออก็คือบอกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปช่วยเขียนโค้ดแหละ writing code อืม
อืม เยอะสุดแล้ว
อีก ใช่อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกเอ่อ debug มาช่วย debug code หรือว่าเอ่อช่วยรีวิวช่วยอะไรเงี้ยเออนะครับผมอันสุดท้ายก็อันที่สามก็คือตามมาก็คือทำ
ครับ อืมอืม
document พี่ติช่วย documenting code สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้โหเรียกได้ว่ามาช่วยเยอะขนาดนี้พวกเราเป็นง่อยกันหมดแน่นอนครับผม
<laughs> จริงจริง
<laughs>
โอ้โหแบบ
โอ้โห
ถือว่า section นี้ผมว่าต่อไปมันมันน่าจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเยอะขึ้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าเทรนด์ เอ ไอ ตัวไหนมันจะมาในปีหน้าด้วยเออเพราะตอนนี้มันเป็นถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร
จริง
จุดเริ่มต้นของ journey ในการแข่งขัน เอ ไอ ผมว่านะ
เอไอ era
ใช่ใช่ถูกถูกยุคของ เอ ไอ
<laughs> ง่ายๆเลยนะแทนเดี๋ยวปีหน้าเราดูยอดคนทำแบบสอบถามใน
ครับ
Stack Overflow นะปีนี้เรา
ครับ
เก้าหมื่น ใช่ไหม
ครับ
ถ้าปีหน้าน้อยลงเนี่ย
เออ
พวกใช้ เอ ไอ กันหมดแล้ว
<laughs> ไม่ไม่เข้าแล้ว Stack Overflow
<laughs> เออ
<laughs>
ไปใช้ เอ ไอ กันหมดแล้ว
จริงจริงจริง
ได้ครับอ่ะไปที่ประเด็นถัดไปกันดีกว่าครับทุกคนครับ ประเด็นถัดไปที่เราหยิบมาฝากจาก Stack Overflow Developer Survey นะฮะ สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Top Paying Technology นะฮะเทคโนโลยีที่
โอ้
จ่ายค่าตอบแทนดีที่สุดเลยอะไรอย่างนี้นะฮะเออ
เฮ้ยรอดูรอดูตัวไหนพี่
ควรจะเล่นอะไรเพื่อจะได้เงินเยอะๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ
เอ้ยเล่นเลยตัวนี้
อ่า ตัวแรกสุดนะ มาเล่นกันเลยกับ Zig ครับ Z
เฮ้ย
I G Z I G นะฮะ Z I G นะฮะ
ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
เป็นภาษาที่ได้รับค่าตอบแทนสูงสุดในปีนี้นะฮะ
อืม
โดยจะได้อยู่ประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทนะฮะอันนี้น่าจะเป็น้ต่อปี
โอ ต่อปี
ซึ่งถ้าเป็นต่อเดือนก็คือ เกือบ สามแสน อะ
โอ้โห
เออ โอ้โหซิกเป็นไงฮะ
แสนแสนสามพันเหรียญต่อปี
ครับผม
โหดโหดมาก
โหดมากเลยนะฮะ ในขณะที่ Clojure นะฮะตกจากตำแหน่งผู้นำนะฮะ
ครับ
ปีที่แล้วเป็นผู้นำใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ปีนี้ก็เป็นไงฮะ ตกลงมาแล้วลง เก้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ
อ๋อลงไปอันดับห้าเลยโคเจอร์นี้
ลงไปอันดับห้าเลย เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกไปอันดับห้าได้เลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหซิกมาแรงมากนะฮะ
ครับ พี่ตีเคยเคยใช้ไหมเคยได้ยินไหม
ไม่เคย ยังไม่เคยเลย
เออ โอ้โห
บ้านเรายังไม่ค่อย ไม่ค่อยปังมาตัวนี้ยังไม่ ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
จริงจริงนี่ได้นี่ ฟัง Podcast อี พี นี้ผมรู้จักสองภาษานะภาษาลัวภาษาซิกเนี่ย
เออ
โอ้โห
ใครใครที่ฟัง Podcast เราอยู่นะฮะ ตอนนี้นะ ถ้าฟังในช่องทางที่มันเม้นได้นะ ช่วยเม้นมาหน่อยว่าใช้
ครับ
ใครใช้ซิกบ้าง ใครใช้รัวบ้าง แล้วใช้ทำอะไร
เออเออเออจริงจริง
เออนะฮะเม้นมาได้นะ
ครับครับ
เราจะได้รู้ไปด้วยนะฮะ
โอ้ชื่อไม่เคยได้ยินเลย
อ่ะ เป็นไงฮะ ปีนี้ก็ต้องไปซิกแล้วนะฮะ
<laughs> ครับ
เงิน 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 เงินทองทองนะ ต้องไปซิกนะฮะ
ครับ
อ่ะ ยังอยู่ในเรื่องเงินเงินทองทองต่อนะฮะ อีกนิดนึง Programming Language นะฮะ ที่ได้เงินเยอะมากที่สุด ถ้าเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ
อืม
ก็คือภาษา Dart นะฮะ
โอ้ย
แล้วก็น่าจะเป็น แซด นะฮะ อ่าน เอส เอ เอส นะฮะ โดยเงินเดือนเพิ่มนะฮะ
ครับ
คนที่ได้สองภาษานี้นะ Dart กับ แซด เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
เออ เขาบอกว่ามากกว่านะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
เฮ้ยโอ้โห
Dart เนี่ยก็พวกเขียนในนี่ไง Flutter ไง
อ่าอ่า
Dart
ครับ
แสดงว่าโอ้โห Dart มา Flutter มาแรงนะเนี่ย ทำไปเล่นไป
จริงจริง
Sass นี่คืออะไรไม่เคยได้ยิน
เออไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ไม่รู้ว่าเป็นไอเหมือนมันจะเป็น
นะฮะ
tool สักตัวหนึ่งหรือเปล่าหรือเครื่องมือสักอย่าง
อ๋อ
ไม่ไม่แน่ใจนะแต่อันนี้มัน programming language ก็อาจจะเป็นภาษาก็ได้นะพี่
ภาษาแหละ
เออภาษาภาษาเออยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะแบบ
จะ ขึ้นขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
เออเหมือนสมมติเราเขียนโปรแกรมเดิมเดิมแล้วก็เงินขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่า demand มันมาจริงในโลกรวมๆนะ
ใช่ demand มามากอ่ะใครเขียน เอส เอ เอส นะฮะเม้นเม้นต่อเลยเม้นด้านล่างต่อเลย
<laughs> เออ
<laughs> ช่วยเม้นให้ด้วยนะฮะจะได้รู้ว่าเฮ้ยคนไทยใช้เยอะหรือเปล่านะฮะ
อยากฟังว่ามัน ใช้อะไรเออทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ
โอเคหัวข้อถัดไปนะครับพูดถึงการทำงานไฮบริดอ่าอันนี้ก็จริงๆเราคุยกันมาหลายปีแล้วแหละเพราะว่าตั้งแต่หลังโควิดเนาะมันก็ต้องแบบเออมันก็ต้องมีเรื่องการทำงานเป็นไฮบริดบ้างนะครับก็อันนี้คล้ายๆเดิมเนาะก็คือจากข้อมูลเนี่ยถ้าเป็นองค์กรขนาดใหญ่นิดนึงนะพี่ตี
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรพวกนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบไฮบริด
อืม
อ่าก็เหมือนปีที่แล้วแหละนะครับก็เอ่อมันจะไม่ได้โลกก็คือจะไม่ได้แบบต้องเข้าออฟฟิศทุกวันแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบเออทำงานที่บ้านได้บ้างไฮบริดบ้างวันไหนจะเข้าหรืออะไรเงี้ยเออก็ผมคิดว่าเทรนด์นี้มันคงยาวๆไปอีกหลายๆปีแล้วแหละสำหรับวิธีการทำงานแบบเนี้ยมันคงไม่ได้แบบกลับไป force ว่าต้องห้าวันต่อสัปดาห์ทุกวันแล้วอะไรเงี้ยเออนะครับก็อันนี้เป็น
อืม
megatrend เรื่องการทำงานส่วนองค์กรที่ขนาดเล็กนิดนึงนะครับก็เอ่อจะเป็นการทำงานแบบ in person หรือว่าแบบเข้าออฟฟิศนะครับก็คือเขาบอกว่าตามรายงานเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรที่มีพนักงานน้อยกว่า ยี่สิบ คนเนี่ยจะต้องเข้าออฟฟิศอย่างเดียว
อ่า
เออนะครับก็สมมุติคนน้อยๆก็เหมือนไปเจอกันอาจจะแบบเออต้องเป็นกฎของบริษัทอะไรเงี้ยเนาะเออต้องไปเจอกันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเอ่อโดยเทรนด์รวมๆเนี่ยก็ถือว่านักพัฒนาเนี่ยเริ่มเข้าออฟฟิศมากขึ้นนะพี่ตี
ครับ อืม
เออเขาบอกว่ามากขึ้นกว่าปีที่แล้วประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมก็แสดงว่าบางส่วนเนาะก็คงแบบเริ่มเริ่มต้องเข้าแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นองค์กรที่ใหญ่นิดนึงก็ยังเป็นไฮบริดยาวๆนะครับ
อ่าอ่ะมาที่ประเด็นสุดท้ายครับที่เราหยิบมาฝากกันใน survey นี้นะครับก็คือเรื่องของ coding outside of work นะฮะก็คือเราเขียนโค้ดนอกเวลาทำงานไปทำไมกันนะฮะ
อืม
<laughs> เราเขียนโค้ดกันไปทำไมนอกเวลาทำงานนะฮะ
<laughs> ครับ
มาดูเลยดีกว่าว่าเผย stat มาเป็นยังไงนะฮะอันดับที่หนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
เขียนโค้ดนอกเวลาทำงานเพราะมันเป็นงานอดิเรกครับนะ
โอ้โหหล่อมาก
ถือเป็นงานอดิเรกผมว่าส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้จริงๆแหละนะฮะ
ครับ ครับครับ
เขียนเอามันอะ
อืมอืมอืมเป็น hobby เลยไม่ได้คาดหวังอะไร
<laughs> คือยิ่งเขียนยิ่งมัน
ครับ
เออยิ่งเขียนยิ่งมันไฟลนไฟลุกนะฮะแบบนั้นเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
อันนี้คือนอกนอกเวลาทำงานย้ำอีกทีก็คือส่วนใหญ่นักพัฒนาเขาก็เขียนกันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาอะนะผมว่า
ครับกี่เปอร์เซ็นต์พี่อันนี้
นะฮะ
hobby เนี่ย
เจ็ดสิบจุดสี่สองเลยทีเดียว
โอ้โห
เยอะมากๆ
ครับ
กลุ่มคนกลุ่มใหญ่เลยนะฮะ ถัดไปครับลำดับถัดไปเขาบอกว่าเขาก็เขียนโค้ดตอนนอกเวลาทำงานเพื่อที่จะ learning เรียนรู้นะฮะ
อ่า
จากคอร์สออนไลน์จากแหล่งออนเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยต่างๆนะฮะตรงนี้มาถึง
ครับครับ
สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็เยอะเหมือนกันคือเรียนรู้อ่ะ
อืม อ่าเพื่อเรียนรู้ครับ
เออง่ายๆคือเอาเรียนรู้อันเนี้ยนะฮะ
ครับ
อันถัดมาครับอันดับที่สามเนี่ยเขาก็บอกว่าเขียนโค้ดนอกเวลาทำงานเพราะใจเป็นจิตกุศลอยากจะ contribute ให้
<chuckles>
Open Source ครับอ่า
โอ้โหนี่พ่อพระสุดๆครับ
จิตกุศลจิตกุศลนะฮะ
ครับ
อันดับสี่อันดับห้าก็มีพวกฟรีแลนซ์นะฮะแต่ที่
อ่าทำงานอืม
อันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันคือก็มีถึงสิบ สิบเอ็ดจุดเก้า อ่ะประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่เขาบอกว่า
ครับ
นอกเวลางานก็ก็ไม่แตะโค้ดนะฮะ
อ๋อไม่ไหวแล้ว <chuckles>
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> อ่าประมาณนี้ฮะเก้าเรื่อง
ครับครับ โอเคนะครับก็น่าสนใจเนาะพี่ติแบบในเทรนด์เรื่องของ Stack Overflow Developer Survey เนี่ยก็คือแต่ละปีมันก็เห็นความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆแล้วก็เห็นภาษาชื่อภาษาใหม่ๆเห็นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะปีนี้มีเรื่องของ เอ ไอ อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออการที่เราแบบคอยตาม Survey ตัวเนี้ยมันก็แบบเห็นเทรนด์ของโลกดีเนาะเออสนุกดี
ใช่
นะครับก็ อี พี นี้ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ Stack Overflow Developer Survey ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับส่วนใครจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับผมก็ อี พี นี้ประมาณนี้ละกันนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ